พาแพะ
ว้าว
แพะกิน แพะ เออแพะก็มี
โอ้นกยูงลำแพหางสวยมาก สวยมากเลย
ว้าว แม่ดูนะมันบิน แม่ดูนี่มันมีหางด้วย
ขา เหรอคะ มันคือตัวอะไรอะคะ
แม่แพะดู
เหรอคะ
แพะ
มันนุ่มนิ่มไหมอะตา
มันมาไม่จับดู
มาหน่อยมาจับดูเร็ว น้องยังไม่กลัวเลย
เขาจะไม่กลัวเลย เห็นไหม
ไปกันค่ะ เดินต่อค่ะ หนูมาเที่ยวที่ไหนนะ
มายังไปไหม แพะยังไปไหม
ทางนี้ค่ะ
คุณมา
ทางนี้ค่ะ
เจ้าจูงไม้บงเราก็ต้องไป
โอ้มาแล้ว หนูจ๋าหลบหลบ หลบหลบไม่รอตรงนี้
อุ้ยมา
คุณน้องมารอตรงนี้ค่ะ
แม่หนู
รอตรงนี้ เดี๋ยวมา มาแล้วค่ะ นู่น คุณน้องดูสิ
อะไร
มา
เห็นไหมจับได้
มาแล้ว
เฮ้ย หมา หมาเหรอ หมาสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
เอาไปเลี้ยงบ้านบ่ลูก
ไม่ได้ไม่ได้นะคุณแม่คะ ตามไป ตามไป
เห็นไหมพี่ๆเขายังจับได้
เห็นไหมพี่จ๋าดู ไป ไปแล้วเดิน เดิน
Baby goat. Oh, these are delicious.
ไป
Oh, look at the peacock just
แม่คะ